เอานะคะ จะไปซื้อน้ำดื่มนะจ๊ะ ยุกมีผักเยอะแยะก็มี สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายรายงานตัวจากเกาะสมุยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มาเปิดคลิปกันที่แมคโครเลยนะคะมิวก็มาซื้อของกินนะคะ เข้าตู้เย็นสักหน่อยเนาะจ๊ะเพราะว่าในตู้เย็นรู้สึกจะเป็นโล่งๆนะคะ เราก็จะมาซื้อพวกเนื้อสัตว์เนาะจ๊ะผลไม้พวกผักนะคะ ก็จะเอาไปตุนในตู้เย็นเนาะจ๊ะมิวก็จะไม่ซื้อเยอะนะคะ เพราะว่าบ้านเรานะคะอยู่ใกล้กับพวกซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็ตลาดสดนะคะ เราก็จะซื้อแบบ พอได้ตุนนะคะ หมายถึงว่าพอได้ทำกับข้าวกินนะคะ เดี๋ยวละถ้าวันไหนมันหมดเราก็ค่อยกลับมาซื้อใหม่นะจ๊ะ บ้านเรามันก็ไม่ได้ไกลจากซูเปอร์มาร์เก็ตพวกตลาดสดนะคะ ก็สะดวกสบายนะจ๊ะเนาะค่อนข้างจะสะดวกสบายเลยทีเดียวนะคะจ่ายนะจ๊ะซื้อของพวก
จับจ่าย
ง่ายๆรอซีลินนะคะ เพราะว่าซีลินเขาก็เจอกับเพื่อนเขาแหละค่ะ พอมาถึงเขาก็เจอกับเพื่อนเขานะคะ ก็คุยกันมิวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปซื้อของรอแล้วกันนะ ให้ระหว่างที่รอเธอคุยกับเพื่อนทักทายกับเพื่อนอ่ะจะไปหาซื้ออะไรง่าย ๆ ก่อนแล้วกันเนาะจ๊ะเนาะนี่แหละมิวก็มาซื้อพวกเส้นพวกผักนะคะ รอไปนะคะ ระหว่างที่เขาทักทายกันนะจ๊ะ มาจ้าอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนของชีสนะคะ อันนี้มิวมาเบิงเป็นชีสของมอสซาเรลล่านะคะสำหรับทำพิซซ่าเนาะจ้ะปกติเราก็จะซื้อแบบชีสแบบสดๆนะคะ
เอ้า
แต่ว่ามิวยังไม่เคยลองแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันหลังถ้าทำพิซซ่ามิวก็เห็นแล้วค่ะ ที่ว่าจะซื้อนะคะ ตรงที่จะซื้อมิวก็จะมาตรงนี้แหละจ้ะก็จะมา เอาชีสอันนี้แหละนะคะ ไปทำพิซซ่าเนาะจ้ะอันนี้ก็จะเป็นเบคอนนะคะ เบคอนแช่แข็งค่ะ ของเราก็กินที่บ้านนะคะมิวก็จะไปซื้อฝั่งตรงนู้นนะคะ
ทำ
เอาเบคอนแบบสดๆเนาะจ้ะที่จะไปทำกินที่บ้านนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะของแบรนด์เยอรมันหรือเปล่าเนาะจ้ะของเยอรมันนี่แหละ ก็จะเป็นไส้กรอกหมูนะคะ
เป็น
ก็ ปกติแล้วซีลินเขาจะกินแบบนี้แหละจ้ะสีส้มๆนี่แหละก็มันจะเป็นเนื้อแกะนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นของคนฝรั่งเศสจะเป็นคนทำนะคะ เป็นเนื้อแกะนะคะ แต่ว่าอันนี้ของเยอรมันแบรนด์นะคะ ที่แมคโครเขาทำจากเนื้อหมูนะจ๊ะ ทำจากเนื้อหมูนะคะ แล้วก็ ยังไม่เคยลองจ้ะเดี๋ยวก็จะบอกซิลินนะคะ ให้น่าจะลองแบรนด์นี้ดูนะจ๊ะว่ามันอร่อยไหมนะคะ
จะ
ที่เรากินที่ซิลินกินก็จะเป็น แบบสีส้มๆนะจ๊ะแต่ว่าจะเป็นของ แกะของแพะอะไรไม่รู้นะจ๊ะที่เนื่องจากที่เกาะพะงันนะคะ
ที่เกาะ
ทุกคนก็แซ่บอยู่จ้ะอร่อยดีนะคะ นั่นแหละนะคะ แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ค่อนข้างจะแบบว่าสะดวกสบายนะจ๊ะ ก็ตอบโจทย์ชาวต่างชาตินะคะ ที่คนชาวต่างชาติอาศัยอยู่ที่พื้นที่นี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์นะจ๊ะ วากิวเบอร์เกอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบ2ชิ้นก็พอดีนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบ เนื้อเหมือนกันจ้ะเนื้อเบอร์เกอร์นะคะเบอร์เกอร์เนื้อเนาะจ้ะก็จะเล็กลงมานิดหนึ่งจ้ะแต่ว่าก็เป็นแพ็คก็ได้เยอะนะคะเราก็เลือกเอานะคะว่า เราจะแบบว่าเหมาะสมหรือชอบกินแบบไหนนะคะเราก็ลองดูค่ะ นี่นะคะมิวก็มาจากโซนฝั่งโน้นแหละจ้ะก็มีหลายอย่างนะคะ มีสปาเกตตี้พวกซอสมะเขือเทศซอสต่างๆนะจ๊ะมิวก็ไปหยิบเอาเส้นมาจากตรงนี้นะคะ นี่นะคะ
ไปกันต่อจ้า
ส่วนซิลินก็คุยกับเพื่อนเสร็จพอดีนะคะ ก็มาช่วยมิวซื้อของนะคะ บางทีมิวก็ไม่รู้ว่าซิลินเขาอยากจะซื้ออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ แต่ว่าส่วนมากถ้าจะเป็นช้อปปิ้งอะไรประมาณนี้ที่บ้านนะมิวจะเป็นคนดูซะมากกว่านะคะมิวก็จะเป็นคนเลือกซื้อมากนะคะ ส่วนมากนะคะ หมายถึงว่ามิวจะเป็นคนเลือกซื้อนะคะ ส่วนซิลินเขาก็จะมาช่วยเข็นรถนะคะ แล้วก็พา
มา
เลือกซื้อของอะค่ะ นี่แหละจ้ะส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อนะคะ ทุกคน เนื้อแบบว่าเนื้องัวแบบอีหยังก็มีหมดนะจ๊ะเนาะอยู่ทางนี่แต่ นี่ลิ้นวัวนะคะ ไปต้มแบบเปื่อยๆนี่แซ่บมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องในหมูนะคะ แล้วก็เราก็จะซื้อไก่นะจ๊ะซื้อไก่ซื้อเนื้อบด
แล้วก็
แฮม พวกอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็ไปตุนไว้นะคะ ก็กระดูกหมูมิวก็จะเอาไปทำแบบบางทีก็จะต้มเปื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเอาไปทำแบบกระดูกหมูน้ำมันหอยให้เซรินเนาะจะก็เปลี่ยนอาหารไปนะคะ บางทีเราก็กินที่ร้าน ก็ไม่ชอบนะคะ บางทีเขาก็ปรุงไม่ได้ตามรสที่เราต้องการเนาะจ๊ะเนาะนั่นแหละแล้วเราก็ พากันเดินมาฝั่งนี้ซื้อของก็เจอกับเพื่อนอีกแล้วนี่นี่นี่ <laughs> งึดหลายเจอกันอีกแล้ว เพื่อนของซิลินนะคะ ก็มาเจอกัน ในห้างพอดีนะคะ ในแมคโครพอดีสันดอกโอ้ยชอบติดคำว่าในห้าง นี่แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวมิวก็จะพาเดินไปดูนะคะ สบู่นะจ๊ะสบู่ที่มันเป็นขวดใหญ่ๆเนาะจ๊ะว่าจะมีไหมที่นี่นะคะ
ไปได้ไหมล่ะเธอ ได้ได้ได้
ปกติเรามาซื้อก็มีอยู่จ้ะแต่ว่าวันนี้ไม่รู้จะมีแบรนด์ที่เราต้องการไหมนะคะอันนี้ก็พาทุกคนเดินมาดูแถวๆอะไรไม่รู้จ้ะอันนี้ก็จะเป็นแบบโซนน้ำยาถูพื้นเช็ดกระจกหรือเปล่านะคะ ก็มาผิดที่เนาะจ๊ะเดี๋ยวก็จะไปอีกโซนหนึ่ง
จะมาดู
จ้ะเพราะว่าโซนนี้ผิดนะคะมิวกับซิลินก็พากันเลือกอยู่นะจ๊ะก็ดูอยู่สรุปแล้วแบรนด์ที่เราต้องการนะคะ
I think we are warm.
หรือว่าสีแบบที่เราต้องการอาจจะไม่มีนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยววันหลังค่อยมาซื้อก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ดูดูเผื่อๆไว้นะคะ นี่ซิลินก็มาช่วยเข็นรถนะคะ ปกติแล้วเข็นรถนี่ก็จะเป็นงานของซิลินนะคะ เขาจะชอบมาช่วยเข็นรถเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าวันนี้หมิวก็ตั้งกล้องเอาไว้ในรถเข็นนะคะ ทุกคนนี่แหละซิลินเขาก็แบบเจอกล้องนะจ๊ะก็ตกใจบ้างนะคะ แล้วก็ <laughs> คิดว่าหมิวน่ะจะถ่ายแต่แบบว่าถ่ายหน้าของตัวเองนะจ๊ะเนาะก็แกก็ยังไงล่ะกล้ากลัวๆนะจ๊ะเนาะก็เลยแบบ <laughs> ไม่ได้เข็นเลยวันนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นมิวนะจ๊ะแต่เขาก็มาช่วยอยู่นะคะก็นั่นแหละก็มาดูนะจ๊ะวันนี้เราก็มิวก็ให้ซิลินไปหยิบเอาแป้งด้วยนะคะ แป้งมา2ชิ้นนะจ๊ะก็ได้เวลาเดี๋ยวเราก็จะไปรอเช็คเอาท์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปดูไปเช็คเอาท์ด้วยกัน เดี๋ยวมิวจะให้ดูนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่นะคะที่เราซื้อมาก็มีเนื้อจ้ะมีผลไม้ เนื้อบดหมู กระดูกหมู พวกมันบดมันฝรั่งสะดอกมันฝรั่งนะจ๊ะแล้วก็พวกแครอทพวกอะไรต่างๆเนาะจ๊ะเนาะซื้อเอาไปตุนไว้ในตู้เย็นนะคะสำหรับพอกินนี่แหละจ้ะถ้าหมดแล้วเราก็ค่อยแบบว่ากลับมาซื้อใหม่นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไกลอย่างที่บอกนะคะ
Take your phone.
วันนี้นะคะเราก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆจะมาดูชมวิวนะคะ มาชมวิวที่ระหว่างกึ่งกลางเฉวงแล้วก็ละไมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของเกาะสมุยนั่นเองค่ะ ใครมาที่เกาะสมุยก็จะรู้จักตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมาเช็คอินถ่ายรูปกันตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็จะเห็นวิว 360 องศาเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถเดินลงไปข้างล่างก็ได้ค่ะ ไปถ่ายรูปกับก้อนหินแล้วก็ชมบรรยากาศได้ สวยๆนะคะข้างล่างนะคะ ส่วนข้างบนของเราก็จะเห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เครื่องบินก็กำลังขับผ่านนอกจากนอกกำลังจะลงจอดแล้วนะคะ ข้างหน้าเรานะคะก็จะเป็นวิวของเฉวงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะพากันเดินลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมิวก็จะเอาบรรยากาศข้างล่างให้ทุกคนดูค่ะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะมีทางเดินเป็น2ทางนะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นแบบบันไดลงไปอะค่ะ อันนี้ก็เจอไม่ได้เลยนะคะ มิวเห็นต้นกระถินนะคะ <laughs> ระหว่างทางนี่ต้นกระถินก็เยอะมากเลยนะคะ มิวก็บอกซีรินนะคะว่านี่ต้นกระถินนะ นี่ก็โอเค มันกินได้เหรอ กินได้นะคะ ทำไมจะกินไม่ได้ล่ะ ก็มิวก็ซื้อแต่เมล็ดมันนะคะ ไม่กิน ส่วนยอดก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ละจ้ะ ส่วนข้างๆเนี่ยก็จะเป็นต้นกระถินหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวซิรินจะพาเดินลงไปดูนะคะ จะพาเดินไปชมวิวข้างล่างกันนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ
โอ้นี่ไงมีอยู่
ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามจะเข้า4โมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าแดดก็ยังร้อนคือเก่าอยู่นะจ๊ะ แดดก็ยังแบบว่าร้อนมากอยู่นะคะ ที่เกาะสมุยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าช่วงแดดร้อนๆแบบนี้นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปเนี่ย วิวมันจะสวยขนาดไหนนะคะ ทุกคน ลองมองลงไปดูข้างล่างนะคะ ก็จะเห็นกับวิวน้ำทะเลใสๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แบบก้อนหินของเราก็จะสวยมากเลยนะคะ จุดชมวิวตรงนี้ก็จะติดกับถนนใหญ่นะคะ ถนนรอบเกาะนะคะ เดี๋ยวมิวก็จะเดินเข้ามาร่มแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าก็อากาศร้อนมากค่ะ ร้อนแดดนะ ชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยวก็ชอบอากาศแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะติดอะไรนะ ตรงนี้เขาก็จะติดกล้องวงจรนะคะ กล้องวงจรปิดนะคะ ไว้เยอะเลยค่ะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าป่าต้นกระถินนะคะ ป่าต้นกระถินนะคะ ทางเดินของเราก็จะเป็นแบบว่าค่อยๆไต่เดินลงไปนะคะ เราก็มาจากข้างบนนู่นเลยค่ะ ข้างบนก็จะติดกับถนนใหญ่นะคะ เป็นถนนรอบเกาะนะคะ อากาศดีค่ะวันนี้ ส่วนเราสองคนก็ได้เวลาที่จะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เครื่องบินเล็กๆนั่นนี่นะ